คือแม่นวลก็หนักเติบ
อืม
บ่แม่นว่าอยากเว้าเรื่องเก่าเรื่องหลังเนาะ
โดย
เว้าพื้นสมมุติว่า เออ มันผ่านก็คือว่าผ่านไป
แม่นแม่น
แต่ว่าเพื่อสิได้เป็นปกติคือมื้อนี้นี่ก็จน แสนสาหัส
สู้ชีวิตเนาะ
สู้ชีวิต
อืม
คันแม่นเสียมก็หัก คันแม่นพร้าก็บานหมดแหละ
แม่น
เป็นหยังจั่งเว้าแบบนี้ เราไกลพ่อไกลแม่ไกลพี่ไกลน้อง เรามีแต่สองตาเปียกกับลูก
อืม เออ
เรานั่นเคยหนีจากพ่อแม่แต่อายุสิบเจ็ดปี
เคยออกมาจากเพิ่นเด้อืม
เราหนีจากพ่อแม่แต่สิบเจ็ดปี แล้วเราก็เคยสู้เคยซนเคยอยู่ไปหาเฮ็ดการก่อสร้างกินนำผัวเนาะ เคยอยู่แล้ว
อืมเอ้า ถาม ถามตรงตรงแม่น้องหมวยเอาผัวจักปีเกาะ
เราเอาผัวก็
เพิ่นก็รับแล้วเบิดเดือนอีกแล้ว ลงไร่ลงนาแล้วบัดนี้ผู้ชาวไร่ชาวนาก็แม่น้องหมวยเอ้ย
แม่น ตกกล้าตกมุ้งแล้วบาดนี้
สู้ แม่น
ฝนตกฟ้าลงแล้ว
หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินแล
<laughs> หน้าสู่ดินแล้วเด้อบาดนี้
้วอ่า กะสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อสาวนวลมื้อนี้เนาะก็พาสาวนวลกลับมาหาทางแม่น้องมวยเพิ่นคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาดิดมาหัวน้ำเพิ่นเนาะทางสาวนวลก็ได้อ่าน้องหมวยเพิ่นก็คือสิบ่ได้มาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็คือว่ามื้อเป็นมื้อค่ำมื้อเฮียนเนาะวันนี้ก็วันจันทร์จนฮอดวันเสาร์พุ่นละทางน้องเพิ่นก็สิได้มานำแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยโอเคไปทางแม่น้องมวยเพิ่นพุ่นอืมดินเจ็บไปเลยพี่น้องเอ้ยอ่าพี่น้องเอ้ยมาที่นำแม่น้องมวยเอ้าย้ายพ่ออีกเด้
<laughs> ย้ายบ่อีกแล้ว
เอ อ <laughs> โดยเออ
โดยสบายดี ย้ายไปเลยเคลื่อนที่ไปเลย
ย้ายไปเรื่อยๆ อืมอืมอืมบ่เป็นหยังย้ายบ่อนย้ายที่
ร้อน โดยมันร้อน ย้าย
เฮ้ยร้อนอีกแล้วเนาะ
ร้อนสะนวนเด้อ
หาแหมแก้มไหม้
<laughs>
บ่ไหวบ่ไหว
หน้าแห้งแก้มไหม้
หน้าข้อยส่ำตูดลิง
อันไหม้ซื่อว่านั่นแหละ
ทั้งเหละทั้งดำ
แหลกว่าตูดลิง ตูดลิงมันยังแดงยังขาว
<laughs> หน้าคนนี่จ้ะ
หน้ากูเป็นแห้งแล้งกดลิงบ่ได้นะสะนวนเอ้ย
เอ อ
บ่เอานำเด้อตัวนี้ก็ได้โดย
โอ้ยเนาะ เออทั้งร้อนทั้งอ้าวบ่ไหวบ่ไหว
แม่น
โอ้ทางสร้างเพิ่นใส่ประตูทางเรือนมาพัดเรียวแล้วเรียบร้อยเนาะ
โดย
อืมบ่ได้เด้เพิ่นสิขึ้นมาอยู่บัดนี้
หม้อสิได้กิน หม้อสิได้กินต้มไก่อีกแล้ว
บ่ <laughs> รู้มื้อรู้ยามได้บ่
ยัง เพิ่นก็สิไปหาบ่
เออ สิบ่โลนดอกเนาะ
สิบ่โดนดอก
แม่นแม่น
โดนก็คือแม่น้องหมวยหั้นแหละ
สบายดีทั้งสร้างเด้อ
ไปด
นั่งพักผ่อนบ่
ี เออนางถ่าเขา
โอ้ สิกลับบ้านมื้อนี้
ว่าซั่นแหละ
อืม อืมๆแล้วทั่วแล้วเนาะ
ว่าสิกลับบ้าน กลับบ้านแล้วก็ลงมาใหม่
จั่งค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
อืม
เมื่อพักผ่อนหย่อนคลายก่อนเนาะ <laughs> เมื่อเอาของฝากเมื่อให้เมียก่อน
เออก็ธรรมดาแหล้ว
เออ <laughs> เฮิงเติบแล้วบ่มานี่
เออเพิ่นเติบไปได้
โอ้
มามาแต่ไม่แฮมสองคำบ่คือแฮมคำนี่
แต่ทันฮอดบุญกองข้าวบ่หรือว่าแนวใด
โอ้ยมึงแห่พระนี่
โอ้ โอ้ๆ
แห่พระตื่นมาก็แม่นมา
โอ้ ก็ได้เมืออยู่เนาะ อืม อืม เมือจอบแล้วก็มา อ่ะ คือว่าหั้นแหละ เที่ยวไปเที่ยวมาบ่เป็นหยัง
นี่จะแฮมแฮมแปดคำบ่เนี่ย
อืมอืม
มื้อนี้ฮะ
อืม
วันศีลเด้แม่น้องหมวยมื้อนี้
แปดคำได้เลยเจ็ดความนี่บ่คือเจ็ดเป็นแปดมื้อนี้เจ็ดมื้อนี้บ่
แม่น
แปดบ่พ่อ
แปด แปดมื้อนี้
บ่ บ่แม่นสิดับบ่ซะ
นี่
บ่แม่น้องหมวย
เออรับ
ยังฮอดบ่
ยัง ทันได้ฮอด
อ๋อคิดว่า
ยังเป็นอาทิตย์กว่าพู้น
ยังอยู่ตีบัดนี้
แม่น จั่งใดก็รับแล้วเบิดเดือนอีกแล้ว ลงไร่ลงนาแล้วบัดนี้ผู้ชาวไร่ชาวนาก็แม่น้องหมวยเอ้ย
แม่น ตกกล้าตกมุ้งแล้วบาดนี้
สู้ แม่น
ฝนตกฟ้าลงแล้ว
หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินแล้วอ่า
<laughs> หน้าสู่ดินแล้วแหล้วบาดนี้
คือว่าแหละยามฤดูกาลของไผของมัน เวียกไผเวียกมัน
โดย
เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อย เฮ็ดจนเบิดพู้นแหละ เบิดอายุ เนาะ เว้าง่ายซะ
แม่น
<sighs> บ่สู้ก็บ่ได้กินคือว่าแหละ ไปซั้งก็ได้ ถ้าบ่เฮ็ดก็แฮ่งกะเต็ก ถ้าเฮ็ดถ้าสร้างก็พอเห็นแหน่
แม่น
ถ้าขุดก็เห็นแป้วมันแหน่ เออ
พอเห็นแหน่
เออ คือว่าหั้นแหละ คือเพิ่นเว้าหั้นแหละ เราบ่เฮ็ดบ่สร้างแฮ่งกะเต็ก มื้อนี้ก็น้องหมวยเพิ่นก็เข้าโรงเรียนได้เวลาเวลาไปรับน้องแล้วบ่น้อง
สี่โมงยังแล้วใด
บ่ ปกติ
ปกติเลิกสี่โมงเช้า
อืม
เพิ่นเลิกสี่โมงเช้า โรงเรียนก็บางมื้อก็เลิกสิบสองโมงปลาย บางมื้อก็สิบเอ็ดโมงห้าสิบ
เอ้า คือเป็นแบบนั้นแม่น้องหมวย
ป๊า ไปนั่งท่ารับ อั่น หว่างเที่ยงนั่นก็จนว่า <laughs> ร้อนเบิด บ่มีร่มเลยหน้าโรงเรียนน่ะแดดโล่งแบบนี้เลย
อื
ป๊า
ม
สิบสองโมง
บ่มีต้นไม้ต้นตอก
บ่มีเลยข้างโรงเรียนนั่นโล้นโล้นเลย
อืม ไปอยู่กันได้จั่งใดซะ
ก็ซนน้อยน้อยหั้นแหละ สำนวนเดะ แดดแหน่ซิงกันหั้นแหละ
ซิงกันนั่งหั้นแหละเนาะ อื
จอดรถไว้แล้วพากันมายืนเอา
ม บ่ไหวเดะถ้าแดดน่ะ
แดดแดดอีหลี
มีหม้องอยู่หม้องเซาก็ลำบากเดะ มันร้อนเดะ
โดย
เออ อิงตามมันครูบาอาจารย์เพิ่น
แม่น
ยากเวียกยากงานหรือว่าภาระของเพิ่น
โดย
ถึงเทื่อก็เรียนลำเทื่อลำทีหั้นแหละ บ่ว่าอยู่ไสแม่น้องหมวยเอ้ย อยู่ทางเราก็คือกัน บางทีก็ อ้าว มายังนี่ สมมุติถามเด็กน้อยนะ บ่ได้เรียนเขาว่า
แม่น
อ้าว คือว่าบ่ได้เรียน โอ๊ย นายอั่นเพิ่นติดธุระ อ่า แล้วไป บางทีบางทีก็หยุดเป็นหลายมื้อเติบใด จั่งได้เข้าอีก หยุดหยุดหย่อนหย่อนหั้นแหละ ถ้าผู้สมองปู้แหน่บ่จื่อบ่จำก็ฮ้วย
บ่เป็น
แล้ว <laughs>
น้อง น้องหมวยนี่ก็ยอมรับว่าเลาเป็นแต่
อืม ฮะ
เอ้า
บ่บ่บ่ไปก็เอามาให้บ่ได้บ่
เออ ไปไปซะ อย่าเว้าอย่าเว้าสั้นซ่าพี่ไปพี่ไป ใบน้อยใบใหญ่ก็ไปฮุบนำกันเนาะ <laughs>
แบ่งกันโลดติ
เออ
ซาวพันก็
นั่งถ่ายเด้อ
อั่น
สิได้ว่าโอ๊ยข้อยบ่เห็นใบอันนั้นว่ะ
นั่งถ่ายเด้อถ้าว่าบ่มาให้แล้วก็ อย่า
ซาวพันก็ผู้ห้าพันแล้วเว้าหว่าง
นอนถ่านี่ก่อน
หว่างกี้นี้อะเงินพิเศษ
<laughs>
เออให้มา
เออปะ
เออ
นอนถ่านี่ก่อนนะ
โอ้ เพิ่นอยากให้ไปพร้อมหน้าพร้อมตากัน
ฮะ
อืม
อีพ่อเลาว่านอนท่าเลาว่า
อื ม
<chuckles> นอนท่า
ใบหยังก็เอามาโลด เราว่าเรารู้อยู่เนาะ
โดย
<laughs> อะ ต้อนของฝากให้น้องหมวย
ขอบใจเด้อสาวนวล
เออพอได้กินดิ้นกินหยัง
โดย
<laughs> อิหยังเด้เว้าหยังเด้
เบิดแล้วบ่ได้กินมัน
<chuckles>
เอาปลาอยู่มันก็บ่เบิดเด้
อืม สาวนวลก็บ่นั่งแหน่บ่
อืม นั่งๆ
ปวดแข้งได้ซามแล้วก็ สาวบัวไปไสคือบ่เห็นเพิ่น
บ่เห็นเพิ่น โอ๊ย
แม่น
สาวบัวนี่ยากภาระ
<chuckles> ย่างภาระอีกแล้วบ่
ไปไสก็อ้อนต้อนอ้อนต้อนน่ะ ยากแม่น้องหมวยเอ้ย
เป็นพิสัง
อ้าว ไปไสก็ตามแต่ก้น ไปไสก็ตามแต่ก้นแม่นหยังซะ
ลูก แต่เก่าคือบ่ตาม
<laughs> อ้าว เนาะ เรามีภาระแบบส่งลูกเราเรียน
เมื่อก่อนเลาคือมาง่ายง่ายเนาะสาวนวล
ก็มาได้แต่อันนี้มันแบบจั่งใดแล้วเพิ่นก็ว่า เออ อยากรับลูกแหน่ เทื่อมันสายแล้วก็เลาก็บ่ได้มาจั่งซี้นะ ถ้าว่าสิบเกินสิบโมงมาแล้วก็เลาก็บ่ไป ก็
เพราะว่าครูเจ้าได้อะนะบ่มาน่ะ ครูเจ้าได้สำนวนเอ้ย
<laughs> โอ้ยบ่ยากดอกข้อยน่ะมาคนเดียวต๊อดต๊อดก็ได้ดอกข้อยน่ะ
เก่าเจ้าก็มากับเว้าศรีเนาะ
แม่น เทื่อว่าสีว่าสีก็บ่ได้สู้มาเดะเพิ่นก็ดาย
พากันแยกย้ายไปว่าติ
เออ โอ้ย ท้อแท้แล้วไผก็ดาย ภาระหน้าที่ บัดไปบัดบ่หยุดหยุดหย่อนหย่อนแม่น้องหมวยเอ้ย
โดย
นี่แหละท้อแท้แล้วเฮ็ดหยังบ่ได้สู้บ่ได้
แม่น
เออ ถ้าว่าหัวใจแข็งแหละตั้งแหละ
จนมันจุด
ไปได้
ๆ จนบ่ไหวเนาะ จั่งเริ่มฟื้นขึ้นมา
แม่น
เพื่อสิปรับปรุง เพื่อสิ ทำใจได้บ่แม่นของง่าย
แม่นแม่นแม่น
เพื่อสิมาอยู่ในจุดจุดนี้ก็บ่แม่น้ว่าเบา
โอ ย แม่นบ่แม่นของลิ้นแม่น้องหมวยเอ้ย
หนักเติบ คือแม่นวลก็หนักเติบ
อืม
บ่แม่นว่าอยากเว้าเรื่องเก่าเรื่องหลังเนาะ
โดย
เว้าพื้นสมมุติว่า เออ มันผ่านก็คือว่าผ่านไป
แม่นแม่น
แต่ว่าเพื่อสิได้เป็นปกติคือมื้อนี้นี่ก็จน แสนสาหัส
สู้ชีวิตเนาะ
สู้ชีวิต
อืม
คันแม่นเสียมก็หัก คันแม่นพร้าก็บานหมดแหละ
แม่นแม่น
อันนี้หากเราหากตั้งสติได้ อยู่ไป สู้ชนไป
อืม
กับลูก
แม่นความเจ้า
เป็นหยังจั่งเว้าแบบนี้ เราไกลพ่อไกลแม่ ไกลพี่ไกลน้อง เรามีแต่สองตาเปียกกับลูก
อืม ถ้าว่าสมมุติเรามีครอบมีครัวแบบนี้
แม่น
ถ้าสิไปหม้นไปอยู่นำเพิ่นก็มันก็
มันก็
จักแนวใดเนาะแม่น้องหมวย
จักแนวใด
เออ
เรานั้นเคยหนีจากพ่อแม่แต่อายุสิบเจ็ดปี
เคยออกมาจากเพิ่นเดะอืม
เราหนีจากพ่อแม่แต่สิบเจ็ดปี แล้วเราก็เคยสู้เคยซน เคยอยู่ไปหาเฮ็ดการก่อสร้างกินนำผัวเนาะ เคยอยู่แล้ว
อืมเอ้า ถาม ถามตรงตรงแม่น้องหมวยเอาผัวจักปีเกาะ
เราเอาผัวก็สิบเจ็ดปี
สิบเจ็ดปี
แม่น เราแบบเราออกจากแม่เราไปเฮ็ดงานได้เดือนหนึ่ง เราก็เอาผัวเลย
อืม เว้าแล้วก็เป็นสาวออกจากบ้าน
แม่น ไปเลย
อื
ไปแล้วก็ไปพ้อพ่อน้องหมวยอยู่เมืองไทย
ม อือ ๆ ๆ
ครั้งแรกนะ ไปเดือนเดียวก็เอากับพ่อน้องหมวย
อืม
อยู่กรุงเทพได้สามปีแล้วมา ถือพาน้องหมวยเดะ
โอ้
มาแล้วก็มาอยู่บ้านเลย ก็บ่ได้ไปเลย แล้วก็เมือได้ลูกอยู่บ้านแม่
อือ ๆ ๆ
น้องหมวยได้ ได้เดือนหนึ่งเนาะ ก็ฮุบลงมาอยู่สวรรค์เลย
อื
น้องหมวยยังแดงแดงอยู่
ม
อุ้มลงมาเลย ออกจากไผแม่น
มานำผัว
ออกจากไผตื่นเช้ามาก็ลงมาหาเฮ็ดการกินอยู่สวรรค์เลย
อื
เราน่ะ
ม
ตั้งแต่น้องหมวยแดงแดง อุ้มออกมาหนีจากแม่เลย แล้วก็บ่ได้สู่เมือหาแม่ตั้งแต่โดนโดนจนเฒ่าสาวบุญเฮ็ดใบสำมะโนครัวโตเลข จั่งได้เมือหาพ่อหาแม่ แล้วก็เป็นปกติทุกมื้อนี้
อืม
เมื่อก่อนก็ต่างคนต่างอยู่กับพ่อกับแม่เนาะ ก็บ่ได้สู่ไถ่ถามกัน ทั้งทั้งที่บ้านใกล้ใกล้กัน
อือ ๆ ๆ
แต่ก็บ่พอได้เมือหาพ่อหาแม่ มันก็ขาดเขินเงินคำเนาะ ที่ผ่านมาก็บ่พอได้ไปหาเพิ่น
โอ้
เราก็เริ่มแรกก็ตั้งแต่
เว้าง่ายง่ายก็คือแบบว่าตัวเองก็หากินพออยู่ได้ก็อ่ยู่ไป
แม่น แม น ก็เลยห่างเหินกันไปแบบนี้
อื ม
หลังจากนี้ก็พ่อน้องหมวยหนีก็พอดีได้ทีมงานบ่าวเตียงเพิ่นเข้าไปช่วยเป็นคนแรกเนาะ ก็เลยมีผู้ใหญ่มีทีมงานเพิ่นหลายหลายเข้าไป เราก็จั่งได้มีอยู่มีกิน
อือ ๆ ๆ
รู้จักไปหลายหลาย แล้วก็จั่งได้เมือเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เป็นปกติ
อื
กับเพิ่นซื้อรถซื้อลางให้แหน่
ม
จั่งได้ไปได้มา สาวนวลเอ้ย
ได้แล้วปีหนึ่งเนาะ
พ่อน้องหมวยนี้
แม่น
เลาหนีแต่เดือนสิบเดะ
เดือนสิบยังบ่ฮอดขวบบ่
อยู่
แม่นบ่เดือนสิบแม่น้องหมวย ข้อยเข้าไปกับ อั่น เว้าถารุ่นนั้นมันเดือนหยัง
จัก เราก็บ่จื่อ
บ่แม่นเดือนเจ็ดเดือนแปดบ่
อั่น เลาหนีไปบ่โดนเราก็ไป ช่วงเลา เลาอยู่เรายังไปดำนาอยู่ได
บ่
แม่น
โอ
เรายังไปรับ้จ้างดำนาตอนเลาเฮ็ดก่อสร้าง
ซั้นก็เดือนเจ็ดเดือน เดือนเดือน
เรา
เดือนแปดบ่
เริ่มสิใกล้เกี่ยวข้าวแล้วนี้นะ
อืม
ห่อ ห่อข้าวประดับดินแล้ว
อืม ก็สมมุติว่าเดือนสิบ เดือนสิบเนาะ ก็ฮอดขวบเดือนสิบจะฮอดปีหนึ่งแม่น้องหมวย
แม่น คือว่า คือว่าเลาไปบ่โดนก็ฮอดเกี่ยวข้าวเดะสะนวน
อืม
ตอนเลาไปนั่นห่อข้าวประดับดินก็แล้วแล้ว
เดือนเก้าบ่
แม่น แล้วก็แล้ว
เดือนเก้าแล้วแล้ว
แล้วแล้วเลายังบ่ได้ไป
อืม
แล้วเลาสิไปตอนเดือนสิบ อั่น ห่อข้าวประดับดินนี่บ่ แม่น้องหมวยก็บ่จื่อแน่
จื่อแหน่บ่จื่อแหน่
แม่น เราก็บ่ได้เก็บใส่ใจนะ
อ
บัดเลาหืนีแล้วเราก็ตั้งตัวตั้งตนใหม่
ม
บ่ค่อยใส่ใจปานใด
ลืมแล้วเนาะ
จนลืมเลยก็มี
ตดดองบ่ทางนั้นแซวๆอยู่ <laughs> ตดดองน้ำ คักแล้วบัดนี้เนาะ มีอ่างแล้ว
โดย
ก็คือว่าทางเพิ่นก็สมอยจอดแจ๊ดเลยเนาะแม่น้องหมวย
โดย ไดหลุดว่าซั้น
อืม กินข้าวแล้วบ่แม่น้องหมวยมื้อนี้
กินมาแต่เรือนแล้ว
อืม ไคแล้วบ่
โดย ไปรับน้องมาก็ซื้อตำบักหุ่งมากินเลย
เอาอีกแล้วตำบักหุ่ง <laughs> ของโปรดบ่
แม่น ตำบักหุ่ง
เอ อ
กินเรียบร้อยแล้วก็
ของโปรดของแซ่บ
ออกมาพี้
ตำบักหุ่ง อั่น แม่ค้าเพิ่นตำ
แม่นครกหนึ่งสิบพัน
ครก โอ้ แซ่บอยู่บ่
พอกินอยู่นะ สิบพันก็เราสั่งได้ตามใจเรา
อืม เออ ตัวอย่างก็คือเอาต้นบักหุ่งน่ะมาปลูก อย่ามักกินตำบักหุ่ง
ว่าสิเอาต้นบักนาวมาปลูกมื้ออื่นน่ะ
อื
ได้แล้วต้นบักนาวน่ะ
ม
หมู่ว่ามาเอาเด้อเฮ้ยว่ะ อั่น สิแบ่งให้โตว่ะ
เอ้อ ดีใจเด้ติ <laughs> เออ
เอ้าว่ะ หมู่คือว่าแนวนั้นเดะ เจ้าคือว่า
อืม
ว่าบ่มี
เอาโลด ไผให้เราก็เอาโลด เราเอามาปลูกมาฝังบางทีมันมีประโยชน์ต่อไป
เราสิปลูกอยู่หน้าบ้านต้นบักนาว
บักนาวนี่มีประโยชน์หลาย
เราสิปลูกอยู่
แจ แจที่สำคัญ เป็นมุม ทางหน้าบ้านบ่
หม้องดินบล็อกน่ะ
อืม ใส่กับมุมทางดัง
โซนนั้น
มันก็บ่ต้นบ่ใหญ่ปานใดดอก อั่น ต้นบักนาว บักนาวสี นาวใหญ่ เราบอกคือบักนาวน้อย
มะนาวธรรมดา
โอ้ บักนาวน้อย มันก็เป็นพุ่ม นาวน้อยเป็นพุ่มขึ้นธรรมดา
ปลูกหน้าบ้านเอา
อืม พอได้ ได้หมากไปขายเด้อเนาะ
พอได้ปิดตำบักหุ่ง หมู่คู่น้องหมวยมาตำบักหุ่ง
<chuckles> แม่น ตำเฮ็ดหยังก็ได้คือว่าแหละ
เพิ่นเว้าว่าเรือนเจ้าแล้วไวไวเด้อ ว่าอยากไปขึ้นเรือนน้องหมวยว่าซั้น หมู่เพิ่นว่าเราสิไปว่ะ
อืม
น้องหนิง น้องตุ๊กตา น้องมุ้ยว่าซั้น หมู่เพิ่นน้องตุ๊กติ๊ก
เออ เออ
สิอยากขึ้นเรือนน้องหมวยว่าซั้น โอ๊ย ว่าแม่แฮ่งอยากขึ้นมื้ออื่นนี้แหล้วว่ะ
เว้าง่ายเพิ่นก็อยากมายินดีนำ
แม่น
อืม
เป็นตาได้แม่แฮ่งก็อยากขึ้นพร้อมหมู่นี่แหล้วว่ะ <chuckles>
<chuckles>
แม่ก็บ่อยากรั้งไว้ดอก ย้านเสามันขึ้นเทาก่อนว่ะ
เออ <chuckles> เพิ่นอยากมาเนาะ
<chuckles>
เออยินดีนำ
โดย
เอ้ย คือว่าแหละ ใครแต่ว่าหมู่คู่เขาดี มีแต่ผู้ดีดี เบิ่งก็ เบิ่งคนก็ได้ เป็นคนดีอยู่น้องตุ๊กตอกตุ๊กตาก็ได้
หากน้องหมวยบ่มาน่ะก็เมือนำอยู่เรือนเดะ ไปหลิ้นน่ะ
อืม
วันอาทิตย์วันเสาร์คันบ่ได้ไปกนมันก็ไปดอกไปดินก็มาหาอยู่เรือน
เลอะชวนกันไปเออ
แม่นวันอาทิตย์ก็มาหา
ไปเฮ้ย ไปหลิ้นเรือนกันแหละเนาะ ประสาวัยรุ่น
เพราะว่าน้องหมวยเลาเป็นคนบ่มักเว้ามักปาก
อื
แล้วก็บ่เป็นคนแบบเอาเปรียบหมู่
ม อืม ๆ ๆ
เลาเป็นคนนิ่งนิ่งเงียบเงียบ
ก็เว้าง่ายง่ายก็บ่แพ้บ่เพื่อนหมู่
แม่น แบบ
อืม
ถ้าบ่อีหลีเลาบ่เว้าน้องหมวยน่ะ
อืมอือ ๆ ๆ
ส่วนหนึ่งส่วนใดเลาก็สิรักหมู่รักอิหยังหลายกว่า
หมู่ว่าติดบัดนี้เนาะเออ
แม่นเลาเป็นคนแบบสบาย
แม
หมู่อ่ยากเล่นโทรศัพท์ก็ให้หมู่เล่น
นๆ สำบายการเว้าเพิ่นก็
หมู่อยากยืมเสื้อนุ่งก็ให้หมู่ยืม
อืม อืม
แบบเป็นคนสบายสบาย
แม่นอยู่ ข้อยก็ว่าอยู่ แบบเรียบเรียบบ่แม่นจุกจิก
อยู่กับแม่ก็บ่ค่อยเว้าจุกจุกจิกจิก เลิกโรงเรียนมาก็ต่างคนต่างอยู่
อืม
ยามนอนก็ต่างคนต่างอยู่
มีก็กิน บ่มีแล้วก็อย่า
บ่ บ่ได้สนใจว่าอันนั้นแนวนี้
อืม
บ่ได้จุกจุกจักจัก
อืม
แบบอยู่ไผอยู่มัน อยู่นำกันก็บ่ได้สู่เว้ากัน
สุ สำบายเนาะ
นอนก็นอนเป็นหลังคือกัน เลาก็มุมหนึ่ง
<chuckles>
เราก็มุมหนึ่ง
สิว่าแม่เอ้ย ร้อนเดะ วีเราแหน่ ซี้ซั้น
บ่ เลาบ่เว้า
โอ
เลาบ่สน้ใจหยังเลย แม่กอดก็บ่ได้ แม่หอมก็บ่ได้
บ่ให้วุ่นวายอีก
บ่ให้เฮ็ดหยังแม่แม่ตีก้นหรือหยอกหยังก็บ่ได้
เออ อย่าเฮ็ดนะติ
บ่ให้เฮ็ดจักอย่างห่า
บ่เว้าอีกเออ <chuckles>
บ่เว้า นั่นแหละเราว่าส่ำ ส่ำบ่มีลูก ส่ำเดียวกับน้องสาว
เออ ส่ำกันนี่เดะ
แม่น ส่ำเดียวกับน้องสาว เพิ่นบ่มักจุกจุกจิกจิก
เออ อืม แม่กับลูกส่ำกันแหละ
แม่ผัดมักเว้ามักจ่มแหน่เนาะ ถามหยังก็บ่ปาก แม่ว่าปากนำดีกว่า
อืม ตอบแหน่กว่าติ
เว้าหยังก็ซื่อซื่ออยู่
เออ
หมวยเอ๋ยก็บ่ตอบ กินบ่ข้าวก็บ่ตอบ
เออ
ไปหมวยไปอาบน้ำก็บ่ตอบ
แบบสำบายแล้วแหละบ่รู้บ่รู้ส้นรู้หางเลยแบบนี้
สบายเงียบเลย บ่สนใจ
เออ
อันนั้นแหละเราเว้าน่ะลูกเรา
ก็สิว่าไปอาบน้ำบ่น้องหมวย บ่ เราบ่ยังบ่อยากอาบ เดี๋ยวเราสิไปอาบนำหลังดอก ก็ยังไคได้บ่
บ่สนใจ ข้อยเงียบอย่างเดียว
เออ เออ ๆ เพิ่นแบบสำบาย
คือเจ้าเห็นแหล้วมาดินมื้อวานก็อยู่ผู้เดียวนี่
อืม
นอนดิ้นแล้วก็หลับไปเลย เพิ่นบ่สนใจแม่อีก
อืม สำบาย
<chuckles>
<laughs> เออ เพิ่นสร้างเพิ่นเนาะ
ข้อยก็เมากระทิงแดงแล้วบ่
อือ ให้ส่ำนี้ก็ขอบใจแล้วเลาว่ะ <chuckles> แต่มาฮอดกันอยู่เลย
เออ บ่ ได้ ได้ผู้ละอันผู้ละอันมะพร้าว
เออ
<chuckles> จะเบิ่งซะหน่อย
หือ
จะเบิ่งหั้นถือมาเป็นหน่วยก็มี
เออ
ผ่าเป็นพิ้งก็ยังมีน่ะถือมา
แม่น ๆ
<chuckles>
<chuckles> ตาม่วน
สี่
ช่างมันก็อยู่หลายคน
แม่น
พากันเฮ็ดกันสร้างแล้วไวก็เมือแล้วบัดนี้ มีงานใหม่ก็มาอีกทางช่างว่า
โดย แม่น้องหมวยก็สิมาใหม่ มื้ออื่นก็ค่ำแล้วมื้อนี้ก็
อืม แม่นแม่น มื้อใหม่ค่อยว่ากันอีกทีเนาะ
โดย เว้าไปนำพัดร้องเพลงไปนำบ่อันนี้หั้น
<chuckles>
<chuckles>
อารมณ์ดี
อารมณ์ดีบ่
มื้ออารมณ์ดี บ่เป็นหยัง
<chuckles>
คนเรามันก็มีอารมณ์ดีแล้วก็อารมณ์เสีย
อารมณ์ดี
อ่า มีสองประเภท
ลืมว่ามีมี อั่น กล้องทางหน้าพัดร้องเพลงไปนำว่าสิไปต่อหรือสิพอส่ำนี้ว่าซั้น โอ้
<chuckles>
ย
บ่พอแหล้วแม่น้องหมวย
เมื่อยเด
มีแต่สู้หน้าเรื่อยเรื่อยเดะ
้ว่าซั้น แม่นบ่
ถอยบ่ได้ เออ สู้ไปเรื่อยเรื่อยคนเรา
สู้สู้
เออ ได้บ่ได้บ่รู้ คือข้อยนี่ก็ได้บ่ได้ข้อยก็บ่รู้
<chuckles>
ว่ามันสิ
แม่น
ชีวิตเราสิเป็นแบบใดแบบใดเราก็ยังบ่รู้
แม่น
แต่ก็ต้องสู้ไป
<chuckles>
ทำหน้าที่เราดีที่สุดก็พอ
โดย
บ่แคร์คำเว้าคำว่าของคน เราก็อยู่ได้แล้วแม่น้องหมวยเอ้ย
บ่ เรื่องของคนเว้านี่แม่น้องหมวยชิน
อืมดีแล้ว
ชินกับ การไปการมาแล้วเราก็บ่ค่อยใส่ใจ
อื
เราแบบ
ม
อยู่เงียบเงียบกับลูกเรา เราบ่ค่อยไปสุงสิง
ดีดี ตัวที่เราที่บ่ใส่ใจนี่แหละดีที่สุด
แม่น
อา
เราบ่ค่อยแบบวุ่นวายเรื่องของคนเว้า
อืม อือ
ปล่อยเว้าไป
อือ ๆ
สักมื้อหนึ่งสิ่งที่เว้าออกไปก็คือบ่แม่นความจริง
เออ แม่นความเจ้า
เรามีหน้าที่เฮ็ดแลเฮ็ดงานให้ลูกกิน ค่ำแล้วนอน บ่ต้องไปวุ่นวายนำที่เขาเว้าออกมา
อืม แม่นแม่น เฮ็ดหน้าที่ของเราดีที่สุดก็พอ
แม่น คือค่ำมาแล้วก็อาบน้ำนอน กินข้าว นั่งเย็นจักหน่อยหนึ่ง
อืม
บางเทื่อก็ไปเล่นเรือนแม่แอดดี้ มีลูกน้อยหั้นแหละ
อืมอือ
นั่งเล่นเย็นแล้วก็มานอน
ๆ
บ่ค่อยสิไปเว้านั่นนี่ บ่ แม่นบ่ บ่ไป
อืม
บ่เคยจักเทื่อ
แม่นแม่น เราก็คือว่าหั้นแหละ จักสิเว้าอิหยังเนาะต้อง
แม่น้องหมวยบ่แม่นนิสัยแบบนั้น
บ่ต้องคิดหลาย
โดย
ไพ่เราออกมาสิ
เราบ่แม่นนิสัยของเรา
อะ โดยโดย อะ บัดนี้ก็ขอขอบมกขอบใจทางแม่น้องหมวย แอ่นลมนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิได้เมือได้แล้วเนาะ
เทิงร้องเพลง
แม่น้องหมวย เออ
เออมือป้าเด้อบัดนี้เด้อ
สิได้เมือแล้วบ่
โดย สบายด
โดย สีบายดี
โด ย
โอ้ทางนั้นก็อ่าสิเมื่อแล้วบ่บัดนี้ โดยสบายดีเด้อช่างเด้อ เดินทางปลอดภัยได้อย่าย่างเตะต่อได้ <laughs> โดยโดยอ่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางสร้างมันก็สิได้เมื่อเลย อ่าเก็บเครื่องเก็บของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเนาะอ่ะจังไดคลิปนี้เนาะทางสนวนก็สิได้ อำลาพาจากเสงกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสนวนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าจังไรคลิปนี้ก็ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี